จุดเริ่มเรื่องของเกมนี้ก็ augment แรกนี่แหละครับผมหยิบมาเป็นตา Ambusher นะก็คือเราแบบ commit เลยว่าเราไปเล่น Ambusher แน่นอนนะครับแล้วมีคนเคยขอไว้ในช่องด้วยมั้งน่าจะหลายคนอยู่นะให้เล่น Ambusher ให้ดูหน่อยผมก็เลยอ่ะโอเคเกมนี้มีโอกาสแล้วก็เดี๋ยวจัดให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไปเล่นเป็นแบบสมิธ reroll แบกสมิธ reroll อ่ะทำสมิธ3ดาวมาแบกอะไรอย่างนี้นะก็น่าจะ slam ของเป็นแบบ Bloodthirst ไปแล้วก็รอทำ HOJ ไททันที่จะใส่ให้สมิธนะคือ3ชิ้น BAS เลยแต่มันจะมี อยู่คนหนึ่งที่เล่นเป็นเคมบารอนเว้ยทำให้เราไม่มีโอกาสได้ไปเล่นสมิธนะครับเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะทำสมิธ3ดาวนะเพราะผมก็เกลียดไป reroll แข่งกับเขาอะ แล้วถ้าเกิดเขาทำสมิธ3ดาวได้เงี้ยซึ่งเขามีโอกาสได้จากในเคมบารอนอยู่แล้วอ่ะมันก็ทำให้ผมมีโอกาสเจอสมิธน้อยลงผมก็เลยอ่ะโอเคไม่เล่นแล้วกันเกมนี้สมิธไปเล่นเอ็กโคก็ได้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะ มีคนเล่นเคมบารอนเนี่ยบ้านนี้แล้วครับเขาเล่นเคมบารอนเนี่ยผมก็เลยอ่ะโอเคกูได้อดเล่นสมิธแน่นอนทรงนี้แล้วทำ Bloodthirst ไปแล้วด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับใช้ได้อยู่ได้สมิธ2ดาวแหละช่วยแบกก็ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปเล่นเอ็กโคแทนแล้วกันที่คิดไว้ตอนนั้นนะคือแอบเซ็งอยู่กะจะเล่นสมิธสักหน่อยแหละ ซึ่ง Comp Ambusher เนี่ยผมแนะนำว่าสามารถเล่นเป็นแบบเคมบารอนต้นเกมแล้วก็เก็บแพ้มายาวๆแล้วก็มา cash out สัก300 200เงี้ยครับให้มันมีโอกาสได้สมิธอะแบบนั้นก็ได้นะสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดได้เป็นแบบ item ที่เป็นเลื่อยของเคมบารอนเงี้ยก็สามารถเอามาให้สมิธใส่ได้เลยนะเว้ยคือก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือผมไม่เจอตัวเคมบารอนเลยเว้ยช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็มีคนเล่นเคมบารอนอยู่แล้วด้วยผมก็เลยเลือกที่จะเล่นแบบนั้นไม่ได้นะครับก็เลยต้องเล่นแบบนี้ไปนะซึ่ง streak เราก็ไม่ได้ดีเลยครับเงินก็ไม่ได้เยอะเลยทุกคนดูดิเงิน27 บาทเองคือเราแพ้สลับชนะเว้ยทั้งเกมเลยมันก็เลยจนแบบนี้แหละครับแล้วก็จบ stage 2นะครับก็เหลือเลือดอยู่ประมาณ92นะแพ้ไปประมาณ2รอบนะครับแล้วก็ dupe ทองอันนี้ทุกคนจำไว้ให้ดีเลยอันนี้คือจุดเปลี่ยนเกมของเราเหมือนกันนะครับไอ้ dupe อันนี้นะอันนี้ผมได้มาจากในรอบ creep ต้นเกมนะไม่ได้จากรอบ creep ใน stage 2นี้นะครับได้มาจากต้นเกมนู่นอ่ะโอเคนั่นแหละครับคือจุดเปลี่ยนเลยจำไว้ให้ดีอันนี้แหละปาฏิหาริย์มีอยู่จริง <laughs> โอเคก็ไม่ได้มีอะไรนะช่วงต้นเกมผมก็นั่นแหละแพ้สลับชนะไปเงินก็ไม่ได้เยอะนะครับก็เก็บไอตัวของคามิลไว้เยอะอยู่นะเผื่อจะทำมัน3ดาวได้นะครับตอนนั้นก็มีแพ้แล้วว่าเอ้ยจะไปเล่นคามิล reroll ดิบอกว่ามันออกเยอะอยู่นะเนี่ยแล้วมีคนเล่นเคมบารอนอยู่แล้วซึ่งสมิธผมไม่น่าจะ3ดาวง่ายๆหรืออาจจะเล่นเป็นแบบไอตัวของคาเมลดีก็แอบคิดอยู่นะแต่ก็ไม่ได้อยาก roll ครับเพราะว่าเงินผมไม่ได้เยอะเลยถ้าเกิดผม roll แล้วไม่คิดก็คือเกมนี้ผมแพ้แน่นอนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้ผมจะทำยังไงนะเดี๋ยวก็ scout ดูคนอื่นกันนิดนึงว่าเล่นเป็นอะไรบ้างนะครับก็มี6 Sorcerer ไปแล้วนะครับแล้วก็มีบ้านวลัดโอเคก็แอบแบบตึงอยู่อะคือ comp Ambush ช่วงต้นเกมมันก็ไม่ได้เก่งเว้ยเพราะว่าตัวมันจะบางนะแล้วไอ้นี่ก็เล่นเคมบารอนเหมือนกันโอเคเกมนี้คือผมอดและสมิธผมน่าจะเจอแค่ดาวเดียวด้วยมั้งเนี่ย และความแย่ของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ augment นี้แหละครับผมไม่มี augment ที่แบบเข้ากับ comp เราตอนนี้เลยเว้ยคือไม่ได้มีอะไรที่แบบพอจะทำให้บอร์ดผมแข็งขึ้นได้เลยมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับดีสุดก็น่าจะเป็นของแสงอันนี้แหละก็เลือกมานะครับแล้วมีเป็น Bloodthirst แสงซึ่งเราจะไปเล่นเอ็กโคเราจะหยิบ Bloodthirst แสงทำไมแล้ว Bloodthirst แสงนี่ก็คือเข้ากับ comp เราที่สุดและที่มีอยู่ทั้งหมดนั่นน่ะ ก็เอาละชีวิตกูมีโอกาสบอทโปสูงแน่เลยที่ผมคิดตอนนั้น <laughs> ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะแก้เกมยังไงนะก็อันนี้น่าจะ roll คาเมลหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้เว้ยว่าผม roll คาเมลหรือเปล่าแต่ไม่น่า roll มั้งถ้าเกิดผม roll คาเมลอย่างที่บอกไปแหละถ้าเกิดผม roll แล้วมันไม่ฮิตก็คือผมแพ้แน่ๆเกมเนี้ยคือเสร็จเลยอ่ะจบเลยอ่ะแล้วคาเมลมันก็ไม่ได้แบกขนาดนั้นด้วยเพราะว่า comp Ambush อ่ะมันต้องใช้พวกตัวแข่งๆมาในการยืน fight นิดหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดคาเมลผม3ดาวตัวเดียวเงี้ยมันก็ไม่พอที่จะชนะอยู่ดีแหละครับ เอาจริงๆการ roll คามิล3ดาวมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผม roll คามิล3ดาวผมมีโอกาสที่จะทำพวก4บาท5บาท3ดาวได้น้อยมากนะครับเพราะว่าเงินเราจะเสียไปกับการ roll นะแล้วผมมี dupe ทองอยู่แล้วเงี้ยมันก็จะทำให้ผมเสีย value ไปเยอะมากเลยผมก็เลยตัดสินใจนะครับไม่ roll เลยเล่นแพ้ยาวเลยครับจนไป stage 4เลยเพื่อที่จะหาเอ็กโคให้ได้นะครับมาช่วยในการแบกนะก็ยอมแพ้ไปทั้ง stage เลยนะครับ comp Ambush อ่ะมันข้อเสียคือช่วงต้นเกมครับมันจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าบอร์ดมันต้องไม่มีบอร์ดมันจะไม่มีตัวยืนบอร์ดมันต้องมีแบบตัวแข็งๆมาช่วยค้ำ fight ครับซึ่งผมไม่มีเลยเกมนี้นะครับแล้วผมก็ไม่ได้อยาก roll ด้วยเพราะว่าเงินผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจเล่นแบบแพ้ยาวมาเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือเลือดอยู่ประมาณ65นะของที่ได้รอบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพอที่จะไปเล่นเอ็กโคได้อยู่ผมสามารถทำเป็นไททันได้แล้วก็ทำเป็นลาบาดอนได้นะครับ comp เนี้ยผมไม่แนะนำให้ออกเป็นพวกของคิเท่าไหร่นะเพราะว่ายังไงคิมันก็ 100% อยู่แล้วครับแต่ว่าทุกตัวควรจะมีไอ้นี่นะครับ HOJ นะมันจะทำให้คิ 100% พอดีเลย ก็โอเคอันนี้ผมได้มาเป็นไททันนะครับแล้วก็น่าจะทำเป็นลาบาดอนนะรอใส่ให้เอ็กโคนะครับตอนนี้ผมเจอสมีและ1ตัวท้วนๆนะครับ <laughs> นั่นแหละครับมันหายากนะมีคนเล่นเคมบารอน2คนเนี่ยมันก็เลยหายากผมก็เลยอดเล่นสมิธ reroll นะเกมนี้นะครับโอเคก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็รอขึ้น8ครับเพื่อที่จะหาเอ็กโคมาในการแบกให้ได้นะครับซึ่งต้อง2ดาวด้วยแล้วก็ต้องหาตัวแท้งด้วยนะครับดีสุดก็น่าจะเป็นการเลนแล้วครับแล้วเราก็จะเล่นคู่กับสกาเนาะมันก็จะได้ทั้งอิมิสลี่ด้วยแล้วก็ได้สกามาติดเป็นไฟไลท์คู่กับเอ็กโคอีกนะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะ cap board เป็นแบบไหนนะอันนี้ก็คือเราก็แพ้ยาวครับถ้าเกิดเราเจอพวกบ้านแข็งๆอ่ะพวกบนๆเนี่ยหัวเราเนี่ยคือเราสู้ไม่ได้สักบ้านเลยเว้ยเพราะว่าบ้านมันแข่งกันหมดเลยบ้านเราคือไม่มีตัวแท้งเลยเว้ยมีแค่ damage ซึ่งไม่ดีแน่นอน <laughs> มันไม่ดีแน่ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่า augment สุดท้ายจะมีอะไรที่ทำให้ผมพลิกเกมได้หรือเปล่านะ Augmented อะไรริดูโอก็น่าจะเป็นคำตอบให้ผมได้อยู่นะครับ เพราะว่าผมจะได้จิงมาแล้วก็เอามาเล่นคู่กับซิวิก้าได้นั่นเองนะครับซิวิก้าผมมีspat ของ Ambush อยู่แล้วใช่ปะผมก็สามารถเล่นเป็นซิวิก้า Ambush ได้เลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วเมื่อกี้ผมก็เจอเป็น Echo ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมสามารถเปิดเป็น Ambush 5 ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเราไม่มีแท้งนะครับ อันนี้ผม roll หาอะไรไม่รู้นะแทนที่จะอัพเวลก่อนนะครับ ไม่รู้ผมทำอะไรเนี่ยผมน่าจะลืมหรือเปล่าว่าผมยังไม่เวล8 <laughs> อะไรครับผมก็เลยได้โอกาสนะใส่เป็น Bloodthirst แสงให้ซิวิก้าในการแบกไปเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้คือจะไหวหรือยังนะครับ ส่วนของ Echo ที่ผมจะแนะนำก็จะมีเป็นHOJ แล้วก็ Cloud Guard เอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับ HOJ ลาบาดอนแล้วก็ Guard Break นะที่จะทำให้ Echo นะครับ แต่ว่าผมจะทำของกันตายมันชิ้นหนึ่งนะ ก็จะเลือกทำเป็น Edge of Night ให้ Echo ไปนะ พวก comp เนี้ยอย่างที่บอกครับ Echo มันไม่ได้มี scrap ครับ มันจะบางมาก เราควรจะมีของกันตายมันสักชิ้นหนึ่งนะ ต่อให้ Echo damage แรงแค่ไหน ถ้าเกิดมันไม่ได้ cast เลย มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมก็คือต้องมีของกันตายสักชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นไททันหรือ Edge of Night ก็ได้ครับ มันไม่มี scrap เลยนะครับ ถ้าเกิดไปเล่น comp scrap เงี้ย Echo สามารถไม่ต้องออกของกันตายได้เนาะ แต่ว่า comp นี้มันไม่มีเลยก็เลยต้องทำนะครับ โอเคก็ยังแพ้อยู่นะ คือสู้ไม่ได้เลยเว้ยบอร์ด Ambush นี่คือมันไม่ค่อยเก่งนะ ถ้าเกิดไม่มีแท้งแบบหนาๆเลยอะแบบหนาจริงๆอะอย่างเช่นแบบการเลน2ดาวอะไรเงี้ยมาช่วยค้ำ fight อะแต่ตอนนี้ผมไม่มีเว้ยผมก็เลยแพ้ยาวอยู่เลยอะ อันนี้ผมก็น่าจะต้องขึ้น8แล้วแหละเพื่อที่จะ roll นะครับ เลือดเราจะไหลเรื่อยๆนะอาจจะไหลจนตายได้นะครับเนี่ย โอเค น่าจะต้องขึ้นแล้วครับ แล้วก็น่าจะ roll เลยได้มันเป็นการเล่นนะครับ ซึ่งเราเล่นแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวหาสกานะครับ ให้ติด Watcher แล้วก็ไฟไลท์คู่กับเอ็กโคนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมเป็นหวัดนิดนึงนะมันอาจจะมีฟุตพัดบ้างนะครับ ขออภัยนะ roll ครับวายนี่เราน่าจะเล่นหรือเปล่าแล้วโอเคนะครับ อันนี้ได้เอ็กโค2ดาวมา นี่น่าจะพลิกเกมได้อยู่แล้ว อันนี้ถือว่าดวงอยู่นะครับเนี่ยเออเกมมันยังส่งเราอยู่ ไม่งั้นคือผมแพ้แน่เลยถ้าเกิดผมไม่ได้นะ <laughs> โอเค อันนี้ผมก็ใส่ไปเป็นไอ้นี่ด้วยนะครับวายเพื่อที่ติด Pit Fighter กับซิวิก้าเองนะ โอเค ส่วนการเล่นนี่ เอ้ย ส่วนไอ ชื่ออะไรนะลอริสผมไม่น่าจะได้เล่นนะครับ เพราะว่าบอร์ดเรามันไม่มี sentinel เว้ย ไม่ลอริสไม่น่าจะเข้า comp เราเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นสกาดีกว่า ไม่ติดตำรวจก็ไม่เป็นไรครับ ตำรวจเกิด เอ้ย ตำรวจมันมีจะคาเมลอยู่แล้ว เออ ใช่ ลอริสเท่านั้นผมไม่ควรเก็บมันนะ ผมก็เลยขายทิ้งไปเนาะ โอเค นี่เขาสมิธ3ไปแล้วเห็นไหมนั่นแหละ คือจุดที่ทำให้เราเล่นสมิธดีโลไม่ได้เว้ย คือเซ็งจัดเลย โอเค อันนี้ผมก็ไหวแล้วนะ เพราะว่าไอโคผม2ดาวแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงดีกว่า ก็ถ้าเกิดได้แท้ง2ดาวก็จะดี แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ผมก็น่าจะรีบขึ้น9ไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่ได้ผมน่าจะ roll ก่อน แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าสู้ได้ ผมก็จะรีบขึ้น9ไปหาอะไร3ดาวสักตัวหนึ่งมาในการแบกนะครับ เพราะว่าผมมี dupe ทองอยู่นั่นเองนะ โอเค ส่วนในรอบวงนี้ผมอยู่เป็นแบบหลักเอ้ย first pick เลย เพราะว่าเลือดเหลือน้อยมากนะครับ เกือบจะอยู่ที่ 7 ด้วยซ้ำก็เลยได้เลือกก่อนแล้วหยิบมาเป็นจิงนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ dupe จิงแน่นอน ก็คือนั่นแหละครับ รอเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะทำอะไร 3 ดาวได้ดีกว่านะครับ มาครับ อันนี้ผมก็น่าจะต้อง roll ต่อนะ เพื่อที่จะหาแท้ง2ดาวให้ได้นะครับ ซึ่งการเล่นผมก็ขายได้แค่ตัวเดียวเนาะ นั่นแหละครับ ถ้าเกิดไม่มีแท้งเราจะยืนไม่ไหวเว้ย บอร์ดเรามันจะอ่อนมาก โอเควายนี่ผมก็เล่นนะ เพื่อที่จะให้มันติด Pit Fighter คู่กับไอซีวิก้านั่นแหละ และซีวิก้าผมมี 2 ตัวแล้วนะครับ กับจิงที่มี 2 ตัวเหมือนกันก็คือถ้าเกิดผมขึ้น9 roll หาย2ตัวนี้ 2 ดาวได้นี่บอร์ดผมน่าจะแข็งมากนะ โอเค นี่น่าจะ position ใหม่นิดหนึ่งนะครับ เอากาเลนไปยืนติดกับซิวิก้าแล้วก็เอ็กโคนะ ส่วนลอริสนี่ผมไม่รู้ว่าผมเก็บมาทำไมนะจริงๆไม่ควรเล่นด้วยซ้ำ <laughs> น่าจะยังไม่รู้ว่าใส่อะไรดีมั้ง ดีสุดผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่เว้ยลัมเบิลอ่ะเออให้มันติด scrap คู่กับเอ็กโคด้วยนะเวล9น่าจะลงเป็นลัมเบิลนะดีสุดนะครับ ผมก็เลยเก็บลอริสเออนั่นแหละครับ จริงๆไม่เล่นก็ได้ สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับลอริสเนี่ยแล้วแต่ศรัทธาเลย โอเค อันนี้เราเจอเป็นบ้าน Anger Issue นะครับ ซึ่งน่าจะไหวแล้วนะ โอเค ก็ชนะมาได้นะครับ ก็เริ่มไหวแล้ว เพราะว่าตัว 4 บาทเรา 2 ดาวหมดแล้วนะ ถ้าเกิดท้ายเกมเรามี 5 บาท 2 ดาว 2 ตัวมาช่วยแบกก็อาจจะทำให้เราชนะเกมนี้ได้อยู่ แต่มันจะมีจุดพลิกผันอยู่นะครับ ซึ่งเห็นไหมบ้านบนๆนั่นแหละครับ อันนั้นคือทำให้ผมชนะไม่ได้เลยเนี่ยมาดูกันว่าเพราะอะไรเนาะ โอเค Anomaly นี่ผมน่าจะหยิบเป็น Comeback Story แน่นอนนะครับ ที่โผล่มาอันแรกนี่เลยไม่โลเลยนะครับ เพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยอยู่แล้ว Comeback น่าจะเป็นคำตอบให้ผมได้ที่สุดเลย โอเค ก็สวยเลยนะครับ จบ stage 4ไปก็ win streak ได้อยู่นะ เพราะว่าเรามี4บาท2ดาวนะครับ ในช่วง stage 4คือมันเก่งมากก็ win streak ได้อยู่ โอเคอันนี้ผมก็น่าจะต้องขึ้น 9 แล้วเพื่อที่จะหาอะไรมาในการแบกท้ายเกมนะครับ ถ้าเกิดผมไม่มีคือผมแพ้แน่นะครับ เพราะบ้านคนอื่นเขาเริ่มจะฮิตกันแล้วเนาะ ส่วนของจริงนี่ผมก็จะทำเป็นบูอัพอันหนึ่งแล้วก็ guard break นะครับอีกชิ้นหนึ่งผมก็คิดอยู่ว่าจะทำเป็นอะไรดี ผมไม่มีของแท้งเลยนะตานี้นะครับ เพราะว่าของผมเอาไปลงกับไอ้นี่หมดเลย <laughs> เอาไปลงกับไอ้พวกของ fighter หมดเลยเนาะ โอเค อันนี้ผมใช้ค้อนทุบ Bloodthirst ที่อยู่กับสมิธนะครับ ได้มาเป็น QSS ซึ่งไม่แย่เลยนะ ผมก็คิดว่าจะเอาใส่ให้ใครดีนะครับ น่าจะเป็นจิงหรือเปล่า อันนี้ของเหลือนะครับ ผมสามารถทำเป็นซันไฟได้ก็ถือว่าโอเคเลย อันนี้ผมก็น่าจะใส่ให้จริงเนาะ เพราะว่าดีสุดแล้วแหละ เออ โอเค มาดูกันครับว่า stage 5บอร์ดเราจะสู้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดผมสู้ไม่ได้ ผมก็ต้องรีบขึ้น9ไปทำปาฏิหาริย์สักอย่างมาในการ comeback นะครับ เพราะว่าผม scout ดูแล้วสู้ไอ้บ้านข้างบนไม่ได้แล้วเว้ยจริงๆทุกคน อาจจะมีไอ้สู้แบบพวกที่อยู่ล่างๆผมได้ แต่ไอ้สองคนข้างบนคือผมไม่ไหวแน่ๆ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ แพ้ยับยับแน่นอน ก็เห็นไหมครับบ้านนี้เลยที่เล่นสมิธนะครับกับเคมบารอนซึ่งเราสู้ไม่ได้แน่ๆเว้ยเพราะว่าบ้านมันโหดมากมี3ดาวเพียบเลยเราคือแบบสู้ไม่ได้เลยน่าจะแพ้ขาดลอยเลยด้วยซ้ำนะ เขา cash out ไปแล้วครับน่าจะยังไม่ได้ cash เลยนี่หว่าทุกคนเห็นปะคิมเมอร์ก็ยังอยู่300เลยแต่บ้านแม่ง roll hit หมดเลยวะ <laughs> ผมเลยแพ้ยับเลยเว้ยสู้ไม่ได้เลยถ้าเกิดบ้านนี้มัน cash out ขึ้นมาผมทำไงวะเนี่ยผมก็สู้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเนี่ย โอเคไอ้บ้านนี้เหลืออีกประมาณ2รอบนะครับ cash out ได้ผมว่าน่าจะ cash 400แหละส่วนมาในรอบวงนี้นะครับผมก็แอบคิดว่าจะเอาเป็นลัมเบิลดีหรือว่าจะเจาะเกาะดีนะครับเพราะว่าบอร์ดผมยังไม่มีเจาะเกาะเลยนะครับดีสุดก็น่าจะอีเวนต์ชาวนะครับลองมาก็ลัมเบิลแหละถ้าเกิดอีเวนต์ชาวไปเนาะอันนี้ผมได้เป็น second pick นะก็น่าจะหยิบเป็นลัมเบิลหรืออีเวนต์ชาวดีก็คิดอยู่อ่ะเอาเป็นเจาะเกาะแล้วกันเพราะว่าเรามีตัวกายภาพเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นซิวิก้าหรือไม่ก็จิงแล้วก็สมิธอะไรพวกนี้ก็คือกายภาพหมดเลยได้เจาะเกาะมาก็จะดีขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะติดแท้งนานไปหน่อยนะครับ <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับคือเราสู้คนอื่นไม่ได้เลยเว้ยแล้วทุกคนเห็นไหมอันนี้ผมเก็บเอ็กโคมาได้6ตัวแล้วนะครับระหว่างทางคือมันมาหาผมเยอะอยู่นะ ไอ้ล็อบบี้นี้ไม่มีคนเล่น scav ด้วยแหละมันก็เลยออกที่ผมบ่อยอยู่นะครับโอเคนี่แหละครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรปาฏิหาริย์ของผม <laughs> ขึ้น9หาเอ็กโคครับอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะถ้าเกิดทำได้ก็คือชนะเลยแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็คือแตกครับเพราะว่าผมสู้ใครไม่ได้เลยไอ้บ้านที่เหลือคือแม่งโหดกันหมดเลยมีไอ้ที่ผมสู้ได้คือบ้านคนสุดท้ายครับแหละที่เหลือเลือด4นะผมพอไหวอยู่แต่ถ้าเกิดคนอื่นคือผมไม่ไหวเลยโอเคอันนี้ก็เจอแล้วนะครับซึ่งเหมือนจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่าเพราะมองบอร์ดพี่ชายเขาจะอัปเกรดไปเยอะแล้วนะอาจจะแพ้ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ สรุปแล้วผมสู้ใครไม่ได้สักคนเลยเว้ยตอนนี้คือผมมีโอกาสที่จะแพ้ เยอะมากนะครับแต่ว่าไอ้บ้านเคมบารอนโดนไอ้บ้านสองบ้านข้างบนไอ้นี่กระทืบไปแล้วมาครับได้เวลาแล้วปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่านะครับกับ dupe ทองที่มีอยู่1อันเราจะได้ใช้ไหมนะครับตอนนี้ได้มาเป็นจิง2ดาวเรียบร้อยนะครับแล้ว roll ต่อกับเงินที่เหลืออยู่ประมาณ20กว่าบาทเราได้สกา2ดาวมาแล้วครับตอนนี้ก็ roll ครับเอ็กโคยังไม่ออกเพิ่มมาสักตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วออกมาแล้วครับ1ตัวขาดอีกแค่1ตัวเท่านั้นครับมาดูกันว่าจะมาแล้วครับเอ็กโคเรียบร้อยแล้วเรามี dupe ทองอยู่ก็3ดาวไปแล้ว comeback in the game เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้คือได้เวลาไล่กระทืบไอ้พวกที่บูลลี่เราไว้แล้ว <laughs> โอเคเนี่ยแหละครับคือปาฏิหาริย์ที่ผมบอกนะ dupe ทองอันนี้แหละคือจุดเปลี่ยนเลยถ้าเกิดผมไม่ใช้ dupe นี้คือผมแตกไปแล้วผมน่าจะได้แค่ที่4นี่แหละ เต็มที่นะครับแต่คือหลังจากนี้คือเป็นเวลาของเราแล้วครับถ้าเกิดผมไม่ทำอย่างนี้ก็คือผมได้แค่ที่4แน่นอนนะครับเพราะว่าบอร์ดผมสู้ใครไม่ได้เลยเว้ยอันนี้คือจุดพลิกเกมของเราเลยนะในการแก้เกมนะครับใช้ดวงด้วยแหละ ดีที่ผมเจอไอ้โคมาระหว่างทางหลายตัวนะครับก่อนที่จะขึ้น9เนาะพอขึ้น9ได้ปุ๊บผม roll มันก็เลยเจออีก2ตัวคือก็เรียบร้อยเลยเกมนี้นั่นแหละครับใช้ดวงนิดนึงในการแก้เกมนะครับรอบนี้ โอเคขึ้น9วันนี้ผมน่าจะหาลัมเบิลนะใส่แทนนามินะครับมันจะได้เป็น Scrap แล้วก็ Sentinel ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับก็ลอง roll ดูนะครับกับเงินที่มีอยู่ประมาณ5บาท <laughs> โคตรน้อยผมขายนามิทิ้งไปเลยแล้วก็น่าจะหยิบมาเป็นเคสลินไปก่อนแล้วกันให้มันช่วย damage นะครับโอ้ไม่เอาครับเอาเป็นมาสฮาแทนแต่จริงๆรอบนี้มันรอบ creep นะไม่ได้ซีเรียสแล้วครับเล่นอะไรก็ได้จริงผมก็2ไปแล้วด้วยนะแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีแล้วครับบอร์ดเนี้ย damage มันแรงจริงแต่อย่างที่บอกแล้วครับมันขาดตัวแทงเนาะโอเคส่วนในรอบ creep นี้ผมก็น่าจะหาของเป็นของแท้งแหละเพราะว่าการเล่นผมยังของไม่ครบเลย อันนี้ผมถอดวายทิ้งไปนะเพราะว่าผมเลือกที่จะเล่นลอริสดีกว่าแล้วก็ใส่เป็นลัมเบิลดีกว่าแล้วมันจะได้เป็น Sentinel แล้วก็ Scrap ด้วยเนาะ วายพิทไฟเตอร์ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้วครับก็ไม่เป็นไร โอเคก็เปิดของมานะครับน่าจะหยิบเป็นวาวไหมดีสุดนะครับอ๋อหยิบมาเป็นเจาะเกาะครับใช่เพราะว่าผมไม่มีเจาะเกาะเวทเลย Ionic Spark เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็คือบอร์ดแล้ว cap แล้วครับตอนเนี้ย <laughs> cap แล้วอ่ะยกเว้นจะทำแบบ4บาท3ดาวเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเกิดทำได้อาจจะไป5บาท3ดาวเลยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีเงินมากพอแต่ว่าไม่น่าพอแล้วครับเพราะว่าเงินผมน้อยมากเกมเนี้ยจนมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วอ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่เนาะ ได้เอ็กโค3ดาวมานี่ก็ถือว่าแบบใช้ดวงอยู่พอสมควรเลย โอเคก็นั่นนะครับไอ้2บ้านข้างบนคือไม่ไหวกับเราแน่เราเอ็กโค3กับ5 ambush คือมันโคตรแรงเลยนะเว้ยทุกคน ในรอบนี้ผมก็น่าจะ roll นิดนึงนะครับแล้วเจอเป็นเมลนะคือแบบดีจัดเลยนะครับอันนี้เมลใส่ตาย ambush คือโคตรเก่งเลยเว้ยผมน่าจะถอดของแน่นอนนะครับแล้วก็เอา blue buff ใส่เมลดีกว่าคือเมลเราจะปีศาจมากนะครับเดี๋ยวโชว์ให้เห็นเลยเกมนี้นะครับเมล ambush เก่งจริงเพราะว่ามันยิงขี้รัวๆเลยเว้ยเมลมัน skill แบบไอ้นี่เนาะ โอเค อันนี้ผมก็เปลี่ยนของนิดนึงนะใส่เป็นแบบ damage ล้วนให้เอ็กโคไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงเอ็กโคผมมันไม่ตายอยู่แล้วมัน3ดาวแล้วครับก็คือโคตรถึก โอเคเห็นไหมเมลมันจะยิงขี้ทุกดอกนะครับทุกคนดูดิเห็นไหมขี้ยับยับครับ ทีละ200 300อะ300 400คือแรงนะเว้ยดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแต่ว่ามันจะโดนเอ็กโคผมไอ้นี่อะดิกบรัศมีหมดอะ <laughs> เอ็กโค damage 20,000เลยเมล damage 6,000 กว่าเห็นไหม โดนกบรัศมีหมดเลยโอเคแต่คือได้เล่นนะครับเก่งจริงๆเมล ambush นะถ้าเกิดเจอก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะแต่ว่าเกมนี้มันจะโดนเอ็กโคผมไอ้นี่หมดอะดิบดบังรัศมีหมดเลยอะทุกคน <laughs> โอเคก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้ก็คือไล่กระทืบคนอื่นครับไอ้ที่ทำเราไว้คือเราไล่กระทืบหมดแน่นอน เกมนี้นี่ผมพูดได้เลยว่ามันคือ1 HP Miracle จริงๆนะครับกับการ roll รอบนั้นนะเนาะทำให้เราแบบกลับมา comeback ชนะได้เลยเนาะโอเคก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับบ้านคุณตะวันเขาน่าจะสู้เราไม่ได้อยู่ดีแหละเห็นไหมคือบ้านเขาฮิตจัดเลยนะเว้ยวาลัดคือแบบของ BS เลยมีทั้งสเวนที่แบบ3ดาวในการช่วยแท้งด้วยอะแต่ว่าเราเอ็กโค3มาดิมันก็เลย มันก็เลยจะโกงๆหน่อยเนาะโอเค โอเคอันนี้ผมก็เปลี่ยนของให้ Ekko นิดนึงนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันโดน stun นะครับ ก็เลยหยิบมาเป็น QSS นะ แล้วก็ใส่เป็น Bloodthirst แสงไป แต่ว่า Ekko ผมจะ cri ไม่ร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เป็นไอHOJ อ่ะมันจะขาด cri ไปประมาณ 20% โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งนู้นเขาจะทำอะไรแบบ comeback ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เลยบองครบ2ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเงินหมดอ่ะอยู่ที่เวล9นะครับ ไม่น่าจะไหวกับเราหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกเว้นจะทำแบบ4บาท3ดาวมาสู้เราเนาะ อันนี้เขาน่าจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นดีกว่านะครับ Ekko คือ damage ผมเกือบ damage มันเกือบ2รอบไม่20,000ทุกรอบเลยนะเว้ย คือแบบโคตรแรง จริงๆ ถ้าเกิด Ekko ไป3นี่ผมจะได้โชว์เมล ambush ให้ทุกคนดูเลยเนี่ยเกมเนี้ย แต่ว่า <laughs> โดน Ekko กบรัศมีเลย โอเค อันนี้เขามีเมลนะครับ แล้วก็เหลือชีวิตสุดท้ายแล้ว โอเค มาดูกันว่าเขาจะ comeback มาได้ไหมนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินทำอะไรเลยนะครับ อาจจะขึ้นไปแบบหา 5 บาท 3 ดาวก็ได้ แต่ผมว่าตังค์ไม่น่าจะพอนะครับ แล้วจบไปเรียบร้อยนะครับ เกมนี้กับ 1 HP Miracle Ekko แบกโคตรเอาแล้ว แก้เกมแบบใช้ดวง 100% เกมนี้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ กับ Comp Ambush ที่แบบเป็น Smite reroll อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็น Ekko reroll มาให้ทุกคนดูไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน